จากเมื่อวานที่ไปล่ามที่กอไผ่มานะคะ เผอิญ ไปเจอแผล เจ้าน้ำทิพย์ค่ะ รู้สึกไม่แน่ใจว่าจะเหยียบหนามไผ่หรือเปล่า หนามไผ่ ตำขา ยกหน่อย เนี่ยค่ะนี่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงเนี้ยมีเลือดมีคราบเลือดอยู่ยกดีๆนะเจ้าน้ำทิพย์ถอยก่อน โอ้ย มาเร็วน้องมา เอา โอ้ยยกค่ะ ยกอ่ะ ถ่าย ให้ดูใกล้ๆหน่อยเนี่ยค่ะ จะมีคราบเลือด นิดๆยกดีๆก่อนลูกยกดีๆยกให้ท่านผู้ชมดูก่อน ยกเลย โอ้ย โอ้ เจ้าน้ำทิพย์เนี่ย เป็นช้างอายุน้อยนะคะ ผนังพื้นเรียกว่าพื้นดีกว่า พื้นเท้าก็จะบาง ก็คือเหมือนช้างอายุน้อยๆค่ะเนี่ยพื้นเท้าอย่างนี้ ก็จะบางนิดนึงมีความบาง ถ้าเกิดว่ามีหนามหรือแก้วเศษแก้วก็ น่าจะมีโอกาสเหยียบแล้วคา หรือไม่คาก็ไม่รู้เดี๋ยวเอาไว้สักประมาณสัก 3-4 วันถ้ามีอาการบวมค่ะ ก็จะได้รักษาว่ามีหนองไหม ถ้าบวมมากก็จะพาเจ้าน้ำทิพย์ไปหาหมอ เมื่อก่อน ตอนที่โควิดก่อนโควิด เจ้าน้ำทิพย์เนี่ยเคยเหยียบแก้ว M100 ทีหนึ่งแล้ว เข้าประมาณเนี้ยค่ะ4 เซน ก็เลย ไปอยู่โรงพยาบาล4 เดือน เจ้าน้ำทิพย์ต้องอยู่แต่โรงพยาบาลเจอกับหมอ เจอกับยาแต่น้ำทิพย์เป็นเด็กดื้อ ไม่ค่อยกินยา เวลาใส่กับกล้วยเจ้าน้ำทิพย์จะ ทำมือบีบบีบบีบว่ามียาหรือเปล่า การรักษาก็จะสะดวกและง่ายหน่อยเพราะไปอยู่โรงพยาบาลจะมีหมอคอยดูแลประจำค่ะ แต่พอหลังกลับมาจาก กระบี่กลับมาบ้านเกิดสุรินทร์ ตอนนี้เจ้าน้ำทิพย์ ลองดาวน้ำค้างเป็นช้างตกงาน การหาหมอก็จะยากนิดนึงอะค่ะ เพราะว่า ช้างตกงานก็รู้อยู่เนาะไม่มีภาครัฐ เข้ามาช่วยเหลือ ก็จะค่อนข้างยาก กับการหาหมอ อยู่บ้าง แต่ทีนี้เราจะมาดูก่อนว่าแผลเจ้าน้ำทิพย์เนี่ย จะเป็นหนองจะติดหนองหรือเปล่าต้องรอดูอาการสักประมาณ 2-3 วันเหมือนคนนะคะ 2-3 วันแต่ทีนี้ถ้าเกิดเป็นหนองกินเยอะ ก็ จะรักษาเบื้องต้นก่อนก็คือจะพยายามดูว่า หนามไผ่ตำที่แผลเนี่ยคาอยู่หรือเปล่า หรือว่าแผลติดเชื้อหรือเป็นหนองหรือเปล่าเดี๋ยวจอยจะดูอีกทีนึงก็จะแจ้งให้ทราบนะคะแต่ตอนนี้ เราเดินตามสามสาว ไปอาบน้ำ เพราะแดดอากาศร้อนตอนนี้ 4 โมงกว่าๆน่าจะได้ก็ตามไปเลยค่ะ
นะเข้าแถวดีๆอย่าแตกแถว
ควานด้วยใช่ไหม
<laughs> อ่ะอย่าแซงกันสิ
ไม่ดาว เอาดาวเอา เอา
ค่อนข้างจะหิวน้ำอย่างแรง
ตดด้วยนะมีตดแย่งด้วยนะ
อืม เออน้ำค้างก็นอนและเหลือน้ำทิพย์ยังไม่นอน น้ำทิพย์อาบน้ำหน่อยน้ำทิพย์
เจ็บ เจ็บทิพย์ เอาลงเร็ว เอาลง เจ็บ เจ็บ เดินกันนะ ลงเจ็บ เจ็บลงไว้
FC ท่านใดอยากอาบน้ำกับสามสาว แวะมาได้นะคะ ที่วังทะลุนะคะ สามสาวจะลงน้ำแบบนี้ทุกวันที่วังทะลุเวลาประมาณ4 โมงเย็นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ที่ช่องสามสาวดาวซิ่งค่ะ